คำว่าหยิ่งยโส หัวสูง อวดดี ภาษาอังกฤษพูดว่ายังไง รู้ไหมคะ คำว่าหยิ่งภาษาอังกฤษมีคำว่า arrogant arrogant someone who believes they are more important or better than others คนที่เชื่อว่าตัวเองเนี่ย more important ก็คือสำคัญกว่าคนอื่น หรือว่า better ก็คือดีกว่าคนอื่นเขา He is so arrogant. เขาเนี่ยหยิ่งมาก He never listened to anyone else's opinions. เขาไม่เคยฟังความคิดเห็นคนอื่นเลยคำว่า opinion ตรงนี้แปลว่าความคิดเห็นค่ะ อีกคำก็คือคำว่า snobbish หรือสั้นๆก็คือ snob อันนี้เป็นพวกหัวสูงแล้วก็ชอบดูถูกคนอื่นด้วยค่ะ A person who looks down on others. Look down ตรงนี้ไม่ได้แปลมองลงไปนะคะ เป็นคนที่ดูถูกค่ะ Especially those with less money or social status เขาจะดูถูก especially ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ less money ก็คือมีเงินน้อยกว่า หรือว่า social status ก็คือ